ทุกคนอยากสำเร็จ ทุกคนอยากไปถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุด แต่ทำไมบางคนถึงเหมือนวิ่งอยู่กับที่ พยายามเท่าไหร่ก็ไม่ไปไหนสักที บางทีไม่ใช่เพราะคุณทำไม่พอ แต่เพราะคุณไม่หยุดทำสิ่งที่ฉุดคุณไว้ วันนี้ WINNER STORY จะพาคุณไปรู้ว่าถ้าอยากสำเร็จไวขึ้น10 เท่า หยุดทำสิ่งนี้แล้วชีวิตจะพุ่งแรงจนคุณเองยังตกใจ ข้อที่ 1 หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ทุกครั้งที่คุณเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น คุณไม่ได้กำลังพัฒนาตัวเอง แต่คุณกำลังทำลายความมั่นใจในตัวเองทีละนิด คนสำเร็จเขาเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองเมื่อวาน ไม่ใช่ชีวิตของใครอีกคนหนึ่ง ข้อที่ 2 หยุดรอความสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวพร้อมก่อนค่อยเริ่ม ขอเรียนให้ครบก่อน ค่อยทำ ขอให้รู้ทุกอย่างก่อน ค่อยลงมือ รู้ไหมไม่มีใครพร้อม 100% ก่อนจะประสบความสำเร็จ คนที่สำเร็จเร็วคือคนที่เริ่มเลย แม้จะยังไม่พร้อม เริ่มจาก 50% แล้วค่อยๆพัฒนาไป 80% แล้ว 90% และมากขึ้นทุกวัน ข้อที่ 3 หยุดทำหลายอย่างพร้อมกัน การทำหลายอย่างพร้อมกันไม่ได้ทำให้คุณเร็วขึ้น แต่ทำให้คุณช้าลง คนสำเร็จระดับโลกเขาโฟกัสหนึ่งสิ่งสำคัญ และทุ่มสุดตัวจนทำมันสำเร็จจริงๆ จำไว้ คนที่วิ่งเร็วที่สุด วิ่งทีละเส้นทาง ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตลอดเวลา และข้อที่ 4 หยุดใช้เวลาคิดมากกว่าลงมือทำ หลายคนใช้เวลาวางแผน 99% แต่ลงมือทำจริงแค่ 1% แต่ความสำเร็จไม่ได้ให้รางวัลกับนักคิด มันให้รางวัลกับนักทำ คิดพอประมาณแล้วลงมือทำเลย ค่อยๆปรับไปตามทางที่เดิน ถ้าวันนี้คุณอยากสำเร็จไวขึ้น10 เท่า อยากเห็นตัวเองโตเร็วกว่าที่เคย อย่ารีบทำให้มากขึ้น แต่หยุดทำในสิ่งที่ฉุดรั้งคุณไว้ก่อน หยุดเปรียบเทียบ หยุดรอความสมบูรณ์แบบ หยุดทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน หยุดคิดเยอะ และไม่ลงมือทำ แค่หยุด4อย่างนี้ เส้นทางสู่ความสำเร็จจะสั้นลงกว่าเดิมหลายเท่า และสุดท้าย โลกไม่ได้รอคนที่ทำได้ดีที่สุด แต่รอคนที่เริ่มทำและไม่ยอมแพ้ เพราะทุกเรื่องราวมีพลังซ่อนอยู่เสมอ แล้วพบกันใหม่กับผมสุนทร ภาสุขทินใน WINNER STORY สวัสดีครับ